ครับผมมากันในช่วงนี้นะครับเกาะติดเลือกสวหกเจ็ดนะครับอย่างที่เราเกริ่นกันไปว่าเมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
ก็เป็นบรรยากาศนะครับของการรับเลือกสวในแต่ละพื้นที่เป็นวันแรกเลยนะฮะ
ค่ะ
เราจะไปดูบรรยากาศตรงนั้นกันนะครับไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับเมื่อวานนี้เป็นการเปิดรับนะครับวันแรกที่นครสวรรค์บรรยากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นอ่ะตามไปดูกันครับ ด้านของจังหวัดนครสวรรค์นะครับนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาหรือสวครับระดับอำเภอที่มีการจัดเตรียมสถานที่รับสมัครและเตรียมเจ้าหน้าที่ไว้คอยอำนวยความสะดวกกับผู้ที่มาสมัครนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรหรือเตรียมเอกสารอะไรบ้างซึ่งทางสำนักงานเขตนะครับพร้อมคอยช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกหากติดต่อติดขัดปัญหาใดๆนะครับสำหรับผู้ที่ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาสามารถขอรับใบสมัครโดยต้องไปติดต่อขอรับใบสมัครหรือใบสวสองพร้อมแนบข้อมูลแนะนำตัวหรือใบสวสามและแบบหนังสือรับรองความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครด้วยตนเองจากนายทะเบียนอำเภอที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตครับ
เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบคุณสมบัติกันก่อนนะคะ ว่าคุณจะสมัครอยู่ในกลุ่มไหน
ครับผม
ของ ยี่สิบ อาชีพนี้นะคะ ซึ่งหลักฐานที่จะต้องนำไปแสดงนะคะ ต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่ง คือประกอบไปด้วย หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชน หรือ สอง บัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุ
อืม
หรือ สาม บัตรหรือหลักฐานอื่นใดทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่าย แล้วก็มีเลขประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตร หรือนะคะต่อไปคือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐตามกฎหมาย ว่าด้วยปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์คือ สี่ ข้อนี้เนี่ย
ครับ
เรามีอันใดอันหนึ่งไป
อ่า
ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปพร้อมกันหมดทั้ง สี่ อย่างนี้นะคะ
ครับ
ทางนี้ค่ะการที่กำหนดให้ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกเป็นสวจะต้องติดต่อรับเอกสารจากนายทะเบียนอำเภอที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตเพื่อให้ข้อมูลผู้สมัคร โดยเฉพาะข้อมูลในส่วนที่สำคัญต้องมีความถูกต้อง ตลอดจนเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการรับสมัคร โดยเอกสารที่นายทะเบียนอำเภอที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขต จะมอบให้กับผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกมีดังนี้นะคะถ้าไปสมัครจะต้องได้รับเอกสารพวกนี้ครบนะ
อ่าครับ อ่า
หนึ่งเลยค่ะ นั่นก็คือใบสมัครหรือว่าสวสอง สองนะคะ แบบข้อมูลแนะนำตัวของผู้สมัคร อันนี้เรียกว่าสวสาม
ครับผม
ต่อไปค่ะ แบบหนังสือรับรองความรู้ ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ หรือทำงานในกลุ่มที่สมัครสว แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือคู่มือสำหรับผู้สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาค่ะ
เตรียมหลักฐานให้ครบครับนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับในการที่จะไปสมัครรับเลือกสวในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ตรวจสอบให้ดีให้เรียบร้อยด้วยนะฮะว่าต้องเตรียมหลักฐานอะไรกันกันบ้างและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือในส่วนของเขาเรียกว่าการแนะนำตัวการหาเสียงต่างๆอันนี้ต่างจากสสนะ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ ต่างมาก
อันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะหลายคนปรากฏว่า
ค่ะ
นึกนึกตอนเป็นสสคือไปสมัครปั๊บจะมีกองเชียร์ไงกองเชียร์ไปให้กำลังใจ
อืม ค่ะให้กำลังใจค่ะ
ไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะครับต้องศึกษากฎเกณฑ์ดีๆเพราะไม่งั้นบางทีเนี่ยเราเข้าใจความหวังดีของกองเชียร์ของกำลังใจเขาไปด้วยความหวังดีนี่แหละแต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เสียสิทธิ์ได้นะครับในการสมัครรับเลือกสวในครั้งนี้เพราะฉะนั้นศึกษากฎเกณฑ์ดีๆและบอกคนรอบข้างให้เรียบร้อยนะครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ตั้งแต่วันที่เริ่มไปสมัครเลย
อืม ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ และทุกอย่างต้องมีความชัดเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ารู้อยู่แก่ใจแต่ยังปล่อยปละละเลย
อืม
ให้มันเกิดขึ้นหรือว่าทำตามข้อห้ามที่เขาห้ามทำเนี่ย อันนี้มันมีโทษด้วยคือนอกเหนือจากคุณจะถูกตัดสิทธิ์ในการที่จะสมัครรับเลือกเป็นสวนะคะ
อ่าครับ อืม
คุณยังถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ
อืมอืมใช่ครับ
ไปต่อกันค่ะ จากจังหวัดนครสวรรค์ไปดูที่จังหวัดลพบุรีกันบ้างค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะ ก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยรับสมัครรับเลือกสววันแรกนะคะ ซึ่งที่ลพบุรีเองเนี่ยมีผู้ที่สมัครแล้วก็สนใจนะคะ ทยอยเดินทางมาสมัครอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นายอัมพลอังคะ อังคภากรนะคะ อันพภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดรับสมัคร ก็มีผู้ที่จะมาเข้าเลือกสมัครรับเลือกเป็นสวนะคะ มารอตั้งแต่ช่วง แปดโมงครึ่งค่ะ ซึ่งทางผู้สมัครรับเลือกเป็นสวนะคะ ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในทุกขั้นตอน โดยได้มีการชี้แจงแนวทางการปฏิบัติ แล้วก็ข้อระเบียบต่างๆ อย่างชัดเจน ซึ่งภาพรวมนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ขณะที่นายขวัญเพชรถนอมนาม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลพบุรี เขาบอกนะคะว่าสำหรับการเลือกสวของจังหวัดลพบุรี ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สนใจมาสมัครที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอของจังหวัด ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนหลากหลายกลุ่มวิชาชีพ ให้ความสนใจมารับใบสมัครเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะมาสมัครนะคะ แล้วก็ต้องนำไปศึกษากฎระเบียบข้อห้ามต่างๆ ในการปฏิบัติเพื่อป้องกันการผิดพลาดในการมาสมัครรับเลือกสว ซึ่งหากพบว่ามีการกระทำความผิด กกต.เองเขาก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายทันทีค่ะ
ทั้งนี้นะครับก็ขอชวนผู้ที่สนใจประสงค์ที่จะลงสมัครเลือกสมาชิกวุฒิสภาหรือสวสามารถนำบัตรประชาชนหรือหลักฐานแสดงตนไปขอรับใบสมัครรับเลือกเป็นสวได้ที่สำนักทะเบียนอำเภอทุกแห่งหรือสำนักงานท้องถิ่นกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ โดยใช้หลักฐานแสดงตนอย่างใดอย่างหนึ่ง อาทิบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุ หรือบัตรหรือหลักฐานอื่นใดของราชการ หรือหน่วยงานของรัฐ ที่มีรูปถ่ายและมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ถือบัตร หรือหลักฐานภาพอิเล็กทรอนิกส์ ที่เปิดผ่านแอปพลิเคชันของหน่วยงานของรัฐ ตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผู้ที่สนใจสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือสอบถามได้ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัด และสายด่วน หนึ่งสี่สี่สี่ ในวันและเวลาราชการนั่นเองครับ
ยังเหลือเวลานะคะสำหรับผู้ที่สนใจจะสมัครเข้าไปรับเลือกเป็นสวนะคะถึงวันที่
ครับผม
ยี่สิบสี่แต่ว่าสิ่งที่อยากจะย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งก็คือในเรื่องของกฎระเบียบ
อ่ะ ครับ
คุณสมบัติต่างๆก่อนที่คุณจะไปสมัครเพื่อที่จะถูกรับเลือกเป็นสวคืออยากให้ตรวจสอบให้ดีเพราะว่าปีนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าการเลือกสวครั้งนี้มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่แปลกใหม่
อ่า ครับ
คนไทยของเราเองอาจจะยังไม่เคยชินกับการเลือกแบบนี้ซึ่งคุณสมบัติก่อนที่จะเข้าไปเพราะฉะนั้นต้องตรวจทานให้ดีเพื่อที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการที่จะถูกเลือกมาเป็นสวด้วย
ครับ อ่าถูกต้องเช็คคุณสมบัติของท่านนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะท่านต้องไม่เกี่ยวข้องนะครับกับด้านของการเมืองนะฮะ
อืม
ไม่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ แล้วก็เครือญาติเนี่ยไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วย
ค่ะ ถูกต้องสามีภรรยาต่างๆคนในครอบครัวนะคะนี่อันนี้ต้องตรวจเช็คให้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าลงลงไว้เผื่อได้ไหมลงอำเภอนี้ไปลงอีกอำเภอหนึ่ง
อืม ไม่ได้
มีความเหมาะสมทางด้านกลุ่มวิชาชีพนี้วิชาชีพนี้ก็ถนัดเอออย่างเงี้ย
อ่าเพราะว่าเห็นยี่สิบ กลุ่มอาชีพ เอ้าฉันในช่วงชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยฉันเคยทำมาหมดแล้ว
ค่ะ อืม มีความสามารถทุกด้านค่ะอืม
มีความสามารถไม่ได้นะครับท่านต้องดูด้วยต้องเลือกกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเท่านั้นนะฮะศึกษารายละเอียดให้ดีครับหรือไม่งั้นเนี่ยท่านก็ไปที่กกต.ได้นะไปปรึกษาเขาได้นะว่าท่านจะลงแบบนี้ได้ไหมทำอย่างไรได้บ้างไปตรวจสอบคุณสมบัติก่อนได้นะครับก่อนที่จะสมัครดีกว่าไปสมัครแล้วมาโดนตรวจสอบทีหลัง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วอันนี้ถูกเพิกถอนสิทธิ์ไปเลยและมีขั้นตอนตามกฎหมายด้วยสูงสุดเลยคือ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเลยนะในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่างๆที่จะรับเลือกรับสมัครต่างๆเนี่ยยี่สิบ
ใช่
ปีเลยนะเพราะฉะนั้นย้ำกันไว้ครับว่าก่อนที่จะไปสมัครรับเลือกสวเนี่ยตรวจสอบคุณสมบัติและเตรียมหลักฐานให้พร้อมกันด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะซึ่งบรรยากาศต่างๆรวมไปถึงข้อกำหนดคุณสมบัติและก็หลักเกณฑ์ต่างๆเราจะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะผ่านทางเกาะติดเลือกสว
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าอยากให้ทุกคน
ครับผม อืม
มีส่วนร่วม
ครับ
ในการที่จะคัดสรรมาหรือว่าเลือกมาซึ่งสวในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
อ่าถูกต้อง